ไม่เป็นคนนึงแหละที่ไปทับถมคนที่คลิปหลุด
เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ นางแบบและเน็ตไอดอลสาว ออกมายอมรับความจริงแล้วว่า คลิปหลุดคือตัวเองจริง
ว่าหน้างานเอาจริงๆหน้างานไม่มีใครทำได้อยากจะฝากไปถึงคนที่ตั้งใจจะปล่อยคลิป
เออ อืม
อยากให้ตัดคลิปให้หน่อย เป็นห่วงเป็นห่วง portfolio กูบ้างส่วนใหญ่เองเนี่ยสังคมก็จะประณามผู้หญิงว่าแล้วไปปล่อยให้เขาถ่ายทำไมล่ะเรารณรงค์คำว่า sexual consent การคลิปหลุดของคนมีชื่อเสียง
อืม ค่ะ
มันเป็น มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วมันก็มันเป็นเรื่องใหญ่แหละแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม
แล้วหลายๆครั้งเองเนี่ยทุกๆประมาณ สองสาม ปีมันก็จะมีเรื่องข่าวคลิปหลุดออกมาเป็นประจำแล้วส่วนใหญ่เองเนี่ยสังคมก็จะประณามผู้หญิงว่าแล้วไปปล่อยให้เขาถ่ายทำไมล่ะทำไมไม่สตรองทำไมถึงปล่อยให้อารมณ์มันพาไปแล้วไปถ่ายกันทำไมก็ถ่ายเองก็หลุดเอง
อืม
แต่เชื่อเถอะว่าหน้างานเองเนี่ยใครๆลองลองนึกภาพตามผมนะตอนอยู่หน้างานเนี่ยมันซอยซอยซอยทำอยู่ทำอยู่เราก็คุยกลายอยู่อะเราก็ตอนนั้นเราก็ turn on เต็มที่เลยอะ
อืม
แล้วปรากฏว่าผู้ชายไปคว้าโทรศัพท์มือถือปุ๊บ
อืม
แล้วก็เอาขึ้นมาถ่ายแล้วมันก็ยังทำต่อแล้วแล้วเราจะทำไงอะพอเอามาถ่ายปุ๊บสัญชาตญาณผู้หญิงเวลามีกล้องเอามาส่องอะเราทำไง
อืม บางทีก็ถ้าไม่ปัดก็ต้องหยุดหรือตกใจหรืออะไรสักอย่าง
เราก็ จริงๆอ่ะเราจะคิดอย่างนั้นว่าหน้างานเอาจริงๆหน้างานไม่มีใครทำได้ไม่มีใครสามารถปัดกล้องได้เพราะนั่นหมายถึงว่าเราต้องยุติความสัมพันธ์ทันที
เออ อืม
หน้างานอ่ะมันต้องดูแลทั้งความสัมพันธ์ของคู่เราด้วยแล้วก็ความความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะตอนนั้นมันเสียวได้ที่แล้ว
<chuckles>
แนะนำทุกคนอย่างนี้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเองเนี่ยเอาเป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันเราเคยมีประสบการณ์ที่เคยโดนถ่ายนะสำหรับการถ่ายคลิปแต่เราเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราอ่ะก็คือตอนจังหวะที่เราโดนถ่ายคลิปส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะที่เราอ่ะเป็นผู้ถูกคุมเกม
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วเองเนี่ยพอเราอ่ะ เออเรารู้แล้วว่าเขาคลิปมาถ่าย เราก็ทำการคุมเกมแทนสิไปหยิบเอาโทรศัพท์มาจากมือเขาแล้วก็บอกเขาสิว่าไหนชอบถ่ายคลิปนักหรอแต่เราก็ยังทำต่อนะครับเพื่อให้เกมหน้างานอ่ะมันยังเดินหน้าต่อแล้วเสร็จปุ๊บเรากดปิดแล้วลบลบครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วตั้งสตินะจับลบในถังขยะเพิ่มอีก เป็นอันที่สองเพราะเวลาลบคลิปอ่ะมันจะย้ายไปอยู่ใน trash แล้วเราต้องตามไปลบใน trash ทิ้งก่อนแล้วโทรศัพท์เนี่ยโยนทิ้งไปเลยแล้วก็ทำกิจกรรมต่อเพราะว่าเราจะต้อง show must go on
<chuckles> พอถึงอารมณ์นั้นแล้วใช่ไหมเออ
ถูกไหมล่ะ ถูกไหมเพราะเพราะนั่นหน้างานอ่ะเราจะมาบอกว่าไม่เอาไม่ถ่ายแล้วแบบไม่ถ่ายแล้ววิ่งไปใส่เสื้อผ้าอันนั้นละครค่ะไม่มีใครทำอย่างนั้นหน้างาน แนะนำให้ขึ้นมาคุมเกมเลย
อืม
แล้วเล่นตามน้ำไปเลยแล้วจับลบทิ้ง
อืม
เรารณรงค์คำว่า sexual consent
อ่า
อ่ะ เพอเรื่องนี้เราเราไม่ขอใช้คำว่าหน้างานต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือว่าหรือว่า
อ่า
เราควรต้องทำยังไง
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ถูกถ่าย
ค่ะ
แต่มันคือการ consent ครับ
ค่ะ
วันที่เรายินยอมให้ถ่ายแล้ววันที่เราหลุดเราต้องเป็นคนรับผิดชอบเอง
ค่ะ
วันที่เราไม่อยากให้ถ่าย นั่นหมายความว่ามันก็ไม่มีโอกาสจะหลุดครั้งแรกยอมไม่ได้หมายความว่าครั้งสองจะยอม
อืม
คือคำว่า consent น่ะมันคือการขออนุญาตกันและกันน่ะ
อืม
เราก็ต้องถ้าเป็นเพศชายก็ควรจะต้องเป็นสุภาพบุรุษหรือ gentleman มากพอหน่อยที่จะ ขออนุญาตผู้หญิงแล้วถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้แล้วต้องแมนมากพอที่จะ keep ความรู้สึกตัวเองไว้ไม่ใช่เอาอารมณ์มากลบไม่ควรโมโห การ consent
อืม
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเราหรือฝั่งความสัมพันธ์ของเราเขาไม่โอเคนั่นหมายถึงว่าเราต้อง respect เขาหรือยอมรับ
อืม
ไม่โอเคก็คือไม่โอเค
อืม
แล้วบอกผู้หญิงทุกคนในที่นี้ว่าการที่เราไม่โอเคแล้วคนคนนี้ยังดั้นด้นจะทำคำถามต่อมาก็คือยังจะเอามันเป็นผัวอยู่ไหม ผู้ชายที่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยยังจะเอามันเป็นผัวอยู่ไหมแล้วถ้าเกิดเราได้คนแบบนี้มาเป็นผัวเราได้ลูกกับมันลูกเราจะโง่ไหมเพราะขนาดฟังว่าไม่เอามึงยังพูดไม่รู้เรื่องเลยอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการถูกถ่ายคลิปอะมันเป็นการขอถ้าขอแล้ว
เออ
ไม่อนุญาตก็คือไม่ทำ
อืม
กับอีกอันนึงก็คือกำลังทำแล้วแอบถ่ายแล้วจับมาถ่ายเลยโอเคเราต้องแก้หน้างานเพราะตอนนั้นเกมมันก็ต้อง
อืม อืม
turn on ต่อเราเรารู้อยู่ว่าผู้ชายมันหายากเนาะแต่เราอย่าไปเสียดายเลยกับผู้ชายที่พูดภาษาไทยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะเราไม่อยากให้เสียดายคนประเภทนี้เราอยากให้ผู้หญิงแบบ
อ่า เออ
เราอยากให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นใจในตัวเองเราอยาก empower ผู้หญิงว่า
อืม
ผู้หญิงที่ไม่มีผัวบางครั้งการไม่มีผัวยังจะสบายใจกว่า
อืม
เราลองคิดอย่างนี้ดูเราจะรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่เคารพเรา
อืม
แล้วมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้อง เอาความเคารพครั้งนี้ ลดระดับลงเพื่อเป็นที่ยอมรับของเขาเราเห็นว่ามันไม่เห็นมีค่าจำเป็นอะไรเลย ที่หลุดออกไปแล้วเป็นคลิปที่ไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นการส่งต่อคลิปเนี่ย มันไม่มีผลประโยชน์กับใครมันจะมีความมันจะมีความเสียหายถึง จำเลยสังคมมันจะมีความเสียหายกับเจ้าของคลิปถูกไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้แชร์แต่มันก็จะมีคลิปประเภทหนึ่งที่อู้แชร์เถอะเพราะมันทำให้เขามีรายได้มันเป็น
อืมค่ะ อืม
commercial ของเขาเราหันไปแชร์คลิปพวกนั้นดีกว่าไหมอันนั้นนะเขาตั้งใจขายอ่ะคือเราไปสนับสนุนการขายทางนั้นไหมแล้วคือส่วนตัวผมอะผมไม่แชร์คลิปที่
ให้เราเออ เออ อ่า
ที่เขาไม่อนุญาตแล้วเราเป็นคนไม่เสพคอนเทนต์ลบอยู่แล้ว
เออ
เราเลยมีความรู้สึกว่าเราลองเราลองพินิจกันหน่อยว่ารูปที่ส่งกันอยู่ทุกวันเนี้ยหรือว่าคลิปที่ส่งไปอ่ะเออมันสวยไหมเพราะบางตอนส่งพอส่งไปเองเนี่ยเราก็แยกไม่ถูกว่า เราจะโมโหอะไรก่อน
เออ
ภาพกูไม่สวยปากกูเบ้อยู่หรือผมมันกระเซิงอยู่หรือทรงมันไม่ได้แล้วเขาส่งคลิปกันออกไปหรือเราจะโกรธว่าคลิปเราหลุด
อ่า อ่า
จริงๆอันนั้นมันหลายอารมณ์มากเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
เออ อ่า
อยากให้คิดอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราจะต้องปล่อยคลิปให้หลุดเนี่ย
อืม
อยากให้คนรณรงค์อยากจะฝากไปถึงคนที่ตั้งใจจะปล่อยคลิป
อืม
อยากให้ตัดคลิปให้หน่อยเป็นห่วงเป็นห่วง portfolio กูบ้างเพราะว่ามันอาจจะเป็นผลงาน หน้าหน้าของเราก็ได้ถูกปะเผื่อเราจะเปลี่ยนงานเออหน่อยคือตัดให้หน่อยตัดคลิปให้กันหน่อยแล้วฝากถึงผู้ชายที่เคยถ่ายคลิปเราอ่ะ
เออ เออ เออเออ
เออคือถ้าเกิดเห็นคลิปเราแล้วโอ้พอเฮ้ยกล้องมันดังแล้วว่ะปล่อยคลิปมันดีกว่ารบกวนแต่งสีให้กูด้วย เออแต่ง <laughs> ดูหน้าให้ด้วยเออคัดออกให้หน่อยเออ
เออ เออตรงไหนเออ
คือเอออันนั้นก็ portfolio กูนะเออช่วยดูแลให้กูบ้างถ้าเกิดไหนๆมันจะต้องหลุดอ่ะมันควรต่อยอดธุรกิจได้ แต่เราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราพูดถึงทุกคนที่เคยคลิปหลุดเราเชื่อว่าเวลาจะช่วย
อืม อืม
เวลาจะช่วยทำให้ทุกอย่างผ่านไปแต่
อืม
บาดแผลที่เกิดขึ้นน่ะ
อืม
จะเยอะหรือจะน้อยหรือจะเป็นแผลเป็น
อืม
ขึ้นอยู่กับคนในสังคมทั้งหมด ว่าคุณไปตอกย้ำเขาไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปตอกย้ำเขาว่าทำไมถึงต้องทำไมถึงต้องแล้วเราเรามีแต่คำถามแต่เราไม่มี solution มันไม่มีประโยชน์อะไรกับเจ้าของคลิปที่หลุดรู้สึกว่าเราจะไม่เป็นคนนึงแหละที่ไปทับถมคนที่คลิปหลุด หรือ แต่เรา